ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แมนยูพบเรอัลโซเซียดาด ห้าข้อผีสุดแกร่งถ้วยยูโรป้า แฟร์นันด์สร้างสถิติ แมนยูยังไปได้สวยในการทำศึกยูโรป้าลีกเมื่อล่าสุด พวกเขาทะยานเข้ารอบ แปด ทีมไปรอดวลกับลียงเป็นผลสำเร็จจากการเปิดบ้านขยี้เรอัลโซเซียดาดกระเจิง สี่ต่อหนึ่ง ในการฟาดแข้งรอบ สิบหก ทีมนัด สอง เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม มีนาคม รวม สอง นัด ผีแดงชนะหายห่วง ห้าต่อสองโดยเกมนี้ผู้ตัดสินแจก สาม ลูกโทษ และ หนึ่ง ใบแดงตะเพิดนักเตะทีมเยือนออกจากสนาม หนึ่ง เฮฟเว่นออกสตาร์ทอูกาเต้นั่งสำรอง รูเบน อโมริมกุนซือแมนยูสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการส่งไอเดนเฮฟเว่นกองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีลงเล่นเป็นตัวจริงเกมแรก และเขี่ยวิกเตอร์ลินเดเลิฟให้นั่งเป็นตัวสำรองร่วมกับมาเนลอูกาเต้ที่หายเจ็บแล้วหลังพลาดการลงเล่นไป สอง นัดจากการได้ลงบูธทำให้อดีตดาวเตะทีมอาร์เซนอลเป็นพ่อค้าแข้งอังกฤษอายุน้อยที่สุดเป็นลำดับ สาม ที่ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง วัน ที่ได้ออกสตาร์ทเกมยุโรปรอบน็อกเอาท์ต่อจากราฮิมสเตอร์ลิงที่ สิบแปด ปี หกสิบแปด วัน ในปี สองพันสิบสาม และมาคัสแรชฟอร์ดที่ สิบแปด ปี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด วันในปี สองพันสิบหก เทียบจากเกมพรีเมียร์ลีกนัดเฝ้าบ้านเสมอกับอาร์เซนอล หนึ่งต่อหนึ่ง ผีแดงสลับโผ สิบเอ็ด คนแรก สาม ราย โดยได้แพทริกดอกูที่ติดโทษแบนเกมในประเทศ ลงเล่นได้เสียบแทนเลนี่โยโรที่เดี้ยง ขณะที่รัสมุสฮอยลุนคืนโผตัวจริงแทนคริสเตียนเอริกเซน นอกจากนี้เจมส์สแคนลอนดาวเตะวัย สิบแปด ปีมีชื่อติดโผทีมชุดใหญ่เป็นหนแรกด้วย หลังรับใช้ทีมชาติยิบรอลตาชุดใหญ่มาแล้ว สิบ นัด สอง ซูบิเมนดี้คืนโผตัวจริงเรอัลโซเซียดาดได้มาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวหลักฟิตกลับมาลงสนามได้ หลังจากเกมแรกที่เสมอกับแมนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง สตาร์ทีมชาติสเปนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเนื่องจากป่วย และเป็นการทดแทนลูก้าซูชิชที่ไม่ปรากฏชื่อร่วมทีมในเกมนี้ กระนั้นก็ดีทีมเยือนขาดอาเซนซาคายานกองกลางทีมชาติรัสเซีย เนื่องจากไม่ได้รับวีซ่าให้เข้าประเทศอังกฤษ ทั้งๆที่พ้นจากอาการบาดเจ็บแล้ว สาม แฟร์นันสร้างสถิติผ่านมาแค่ แปด นาทีแมนยูไนเต็ดก็เสียประตูก่อนเนื่องจากมัตไทเดลิกทำฟาวล์มิเกลโอยาซาบาวหน้าปากประตู จึงทำให้อาคันตุกะได้ลูกโทษหลังผู้ตัดสินออกไปเช็คจอมอนิเตอร์ ตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ วี เอ อาร์ หลังโดนสกัดล้มกัปตันทีมเรอัลโซเซียดาดก็ลุกขึ้นมานั่งสังหารเองไม่เหลือ และเป็นการยิงลูกโทษใส่ผีแดงได้ สอง เกมซ้อน โดยประตูนี้ถือเป็นการเสียประตูจากลูกโทษที่เร็วที่สุดของแมนยูไนเต็ดด้วยในเกมฟุตบอลยุโรปทุกรายการอย่างไรก็ดีผ่านมาถึงนาทีที่ สิบห้า เจ้าบ้านก็ได้ลูกโทษคืนเมื่อฮอยลุนโดนอีกอร์ซูเบลเดีย เข้าสกัดล้ม และเป็นบรูโน่แฟร์นันด์เจ้าเดิมที่ยิงตีเสมอให้ปีศาจแดงได้ โดยเป็นประตูที่ สิบสาม ในซีซั่นนี้ของสตาร์ทีมชาติโปรตุเกส ขณะเดียวกันกัปตันเรดเดวิลสร้างสถิติเป็นนักเตะที่ซัดลูกโทษตุงตาข่ายได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ถ้วยยูโรปาลีกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากจำนวน เก้า ประตูก่อนเพิ่มเป็น สิบ ประตู สี่ แฮตทริกบังเกิด เริ่มครึ่งหลังมาได้แค่ ห้า นาทีท่านเปาเป่าเป็นลูกโทษหนที่ สาม ในจังหวะที่อาริดเอลุสตอนโดเข้าขวางดอกกูล้ม และแน่นอนว่าแฟร์นันสังหารได้อย่างเด็ดขาดเช่นเคยเพิ่มสถิติการสอยตะข่ายจากจุด สิบสอง หลาในรายการนี้ให้ตัวเองเป็น สิบ เม็ดถึงตรงนี้ผีแดงซัดลูกโทษในเกมยูโรปาลีกไม่พลาดตลอด สิบห้า ครั้งหลังนับตั้งแต่ควรมาต้ายิงไม่เข้าในเกมปะทะกับมิดทิแลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบหก จนในที่สุดนาทีที่ แปดสิบเจ็ด แฟร์นันก็โชว์ความเฉียบคมให้เห็นอีกครั้งเมื่อรับลูกผ่านจากอเลนโดกานาโชปรีเข้าซัดตุงตาข่ายทำแฮตทริกได้สำเร็จเป็นประตูที่ ยี่สิบสี่ สิบเจ็ด แอสซิสต์ของเขาในรายการนี้แม้ก่อนหน้านี้อึดใจเดียวท่านเปาจะเป่าลูกโทษเป็นครั้งที่สี่ในเกมให้ผีแดงได้ยิงเนื่องจากอามารีตาโอเร่ตัวสำรองของทีมเยือนรวบดอกกูล้มแต่หลังจากมีการเช็คเพื่อความแน่นอนก็เปลี่ยนคำตัดสินเนื่องจากกองหลังทีมชาติกาหน้าสไลด์โดนบอลก่อนแต่สุดท้ายในช่วงทดเวลาดีโก้ดาโลซัดเพิ่มอีกตุงให้แมนยูไนเต็ดกำชัยไปแบบขาดลอย สี่ต่อหนึ่ง ห้า ไม่ชนะเลสเตอร์ถือว่าผิดหลังปิดจ็อบรอบ สิบหก ทีมถ้วยยูโรปาลีกได้อย่างลุล่วงแมนยูไนเต็ดจะกลับไปลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ด้วยการบุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ซึ่งพวกเขาสมควรคว้าชัยให้ได้เพื่อพยายามขยับอันดับตารางให้น่าเกลียดน้อยกว่าที่เป็นอยู่แม้จะต้องเล่นในถิ่นของทีมรองบ๊วยก็ตามหลังมีผลงานในพรีเมียร์ลีกที่เลวร้ายเกมวันอาทิตย์นี้จึงเป็นโอกาสดีที่สุดที่ผีแดงจะเก็บสามแต้มเต็มให้ได้สักทีเนื่องจากเดอะฟ็อกซ์มีสภาพที่วิกฤตหนักยิ่งกว่าโดยพวกเขาแพ้รวดในเกมลีก ห้า นัดรวดรวม หก นัดติดต่อกันในทุกรายการเท่านั้นไม่พอทีมของลุดฟานิสเตอรอยอดีตกุนซือขัดตาทัพของแมนยูไนเต็ดยิงประตูไม่ได้เลยทั้ง ห้า นัดหลังของเกมพรีเมียร์ลีกและทำได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นในเกมบุกไปแพ้ผีแดง สองต่อหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ ครับ ว่ากันตามเนื้อผ้าหากเกมที่ King Power Stadium อโมริมไม่อาจพาทีมคว้าชัยชนะได้เขาก็จะหนีไม่พ้นโดนโจมตีผลงานอีกหนทั้งๆ ทที่อุตส่าห์คุมทีมยำใหญ่เรอัลโซเซียดาดได้อย่างงดงามแต่เอาชนะทีมที่เสี่ยงต่อการตกชั้นไม่สำเร็จขณะเดียวกันในเกมบู๊กับเลสเตอร์เรื่องที่น่าจับตามองไม่น้อยอยู่ตรงที่ว่าลาสมุทฮอยลุนจะยิงประตูได้หรือยังหลังเท้าบอดมานาน ยี่สิบเอ็ด นัดติดต่อกันแล้วรวมถึงเกมพิชิตทีมจากลาลิก้าด้วย จะอย่างไรก็ตามแม้กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กยังสลัดฟอร์มสุดทื่อไม่ได้อโมริมก็สมควรส่งเขาลงเล่นเป็นอย่างยิ่งในนัดเยือนเดอะฟ็อกซ์ซึ่งมีเกมรับที่อ่อนปวกเปียกและอาจทำให้สตาร์เดนเรียกความมั่นใจกลับคืนมาก็เป็นได้ แมนยูพบเรอัลโซเซียดาดบรูโน่ฮีโร่เฮฟเว่นเด่นตัดเกรดแข้งผีฟอร์มดุบรูโน่แฟร์นันด์เล่นได้อย่างโดดเด่นแถมซัดแฮตทริกในเกมไล่ต้อนเรอัลโซเซียดาด สี่ต่อหนึ่ง สกอร์รวม สอง นัดถล่มยับ ห้าต่อสอง ทะลุเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง อองเดโอนาน่า หก คะแนน ไม่ต้องออกแรงอะไรมากนักเพราะแนวรุกของเรอัลโซเซียดาดแทบไม่ได้สร้างโอกาสอะไรเลยนูแซมาซาอุย เจ็ด คะแนนเติมเกมบุกได้ดุดันมีจังหวะโชว์เทคนิคแตะลอดขาแนวรับทีมเยือนก่อนเปิดบอลให้เซิร์กซีได้ลุ้นมงทำประตูส่วนเกมรับไม่ต้องทำงานหนัก มัตไทเดลิก หกจุดห้า คะแนนเข้าบอลพรวดพลาดใส่มิเกลโอยาซาบาวจนเสียจุดโทษแต่หลังจากนั้นฟอร์มเล่นได้เหนียวแน่นเคลียร์บอลเด็ดขาดเอเดนเฮฟเว่น เจ็ดจุดห้า คะแนนทำผลงานได้โดดเด่นเหมาะกับระบบหลังสามตัวจังหวะดวลตัวต่อตัวกับทาเคฟุสะคุโบะทำได้เยี่ยมครองบอลเหนียวแน่นเข้าเสียบสกัดแม่นยำเดียโก้ดาโล เจ็ด คะแนนประสานงานกับดอกูได้เข้าขาพลังการเล่นเกมบุกโดดเด่นเกมรับมีจังหวะพลาดจนทีมเกือบเสียหายสุดท้ายมีชื่อเป็นผู้ทำประตูด้วยกาซิมิโร่ เจ็ด คะแนนคุมเกมแดนกลางได้อยู่หมัดการผ่านบอลขึ้นหน้าทำได้ดีเข้ามาสกัดได้ทันในจังหวะที่ดาโลเสียบอลตรงเส้นหลัง บรูโน่แฟร์นันด์ เก้า คะแนนผลงานสุดเพอร์เฟกต์เป็นนักเตะที่แบกทีมในทุกจังหวะการผ่านบอลทั้งบนพื้นและลูกโด่งคมกริบจังหวะการจบสกอร์ทั้งสามลูกทำได้ดีไม่มีที่ติ แพทริกดอกู เจ็ด คะแนนช่วงต้นเกมเล่นไม่ค่อยดีแต่หลังจากนั้นค่อยๆยกระดับฟอร์มขึ้นมาเรื่อยๆโดยเฉพาะเกมบุกอันตรายมากเรียกจุดโทษให้ทีมการเสียบสกัดแม่นยำและดุดัน โจชัวเซิร์กซี แปด คะแนนขยันวิ่งครองบอลดีประสานงานกับฮอยลุนได้น่ากลัวมีประโยชน์อย่างมากกับการเล่นในพื้นที่แคบสร้างความอันตรายได้ทุกครั้งที่ได้ครองบอลอเลฮันโด การ์นาโช เจ็ดจุดห้า คะแนนความเร็วและความคล่องตัวสร้างความปั่นป่วนให้กับเกมรับโซเซียดาดตลอดจังหวะแอสซิสต์ให้กัปตันบรูโน่ทำได้เฉียบคม ลาสมุทฮอยลุน เจ็ด คะแนนแม้จะไม่มีชื่อทำประตูแต่ก็มีส่วนร่วมในเกมรุกของทีมเรียกจุดโทษให้ทีมแอสซิสต์ให้ดาโลมีความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะแต่ยังต้องปรับปรุงเรื่องการจบสกอร์ ตัวสำรองที่ได้ลงเล่นโทบี้คอลลิเยอร์แทนกาซิมิโร่นาทีที่ เจ็ดสิบแปด ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้คริสเตียน เอริกเซนแทนโจชัวเซิร์กซีนาทีที่ แปดสิบแปด ไม่มีคะแนนไม่สามารถให้คะแนนได้ อโมริมทั้งชมทั้งติงแฟร์นันแมนยูไนเต็ดผ่านเข้ารอบ แปด ทีมรายการดังกล่าวได้โดยกำชัยเหนือเรอัลโซเซียดาดด้วยสกอร์รวม ห้าต่อสอง จากการเปิดบ้านสยบทีมจากลีกกระทิงดุ สี่ต่อหนึ่ง ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยที่แฟร์นันทำแฮตทริกได้สำเร็จมันเป็นสัปดาห์ที่สมบูรณ์แบบเราแสดงให้เห็นถึงอนาคตเล็กๆเราจัดการกับปัญหาในปัจจุบันได้อโมริมเอ่ยกับสื่อ วันนี้เป็นฟอร์มที่ดีของเราเรากำลังเรียนรู้วิธีชนะเกมในการแข่งขันที่แตกต่างกันผมกำลังเรียนรู้การใช้นักเตะอย่างกาเซมิโร่เนื่องจากเรามีตัวเลือกไม่มากเราพยายามส่งนักเตะลงเล่นในตำแหน่งที่ดีที่สุดและมันช่วยพวกเขาได้มากคุณสามารถรู้สึกได้ว่าพวกเขามีอิสระมากขึ้นเราใช้ความเร็วของการ์นาโชทางด้านขวาแม้บางทีเขาจะเล่นทางซ้ายได้ดีกว่ามันเป็นความพยายามหาทางแก้ปัญหาอย่างดีที่สุดเราเล่นโดยมีหมายเลขสิบสองคนเราต้องการหนึ่งคนเปิดทางให้ทีมได้วิ่งฮอยลุนทำหน้าที่นี้ได้ดีและช่วยทีมได้มากเขาเชื่อมเกมสามหรือสี่ครั้งในวันนี้เขาแอสซิสต์ได้และเขาจำเป็นต้องยิงประตูให้ได้เขากระสับกระส่ายคุณสามารถเห็นได้เขาจะยิงได้สักลูกบรูโน่ต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากบางครั้งมันมากไปมันไม่ใช่เรื่องแย่แต่บางครั้งเขาพลาดไปในหลายๆตำแหน่งเขาไม่เชื่อใจเพื่อนร่วมทีมเขาสามารถแสดงความหงุดหงิดได้แต่เขาช่วยทีมได้เสมอเขาพร้อมเล่นในหลายๆตำแหน่งเขาเล่นลูกเซตพีซได้เขายิงลูกโทษได้เขาเพรสสูงได้และเขาเล่นเกมโต้กลับได้ในช่วงสิบห้านาทีสุดท้ายของเกม อโมริมทิ้งท้ายถึงเกมในรอบแปดทีมกับลียงว่าเกมกับลียงจะเป็นเกมที่ยากพวกเขาเล่นในลีกที่แข็งแกร่งเช่นเดียวกับเรามันไม่ได้มีคุณภาพที่เหมือนกันแต่มันหนักหน่วงเช่นกันมันจะเป็นเกมที่แตกต่างเราต้องหาหนทางที่แตกต่างกันคว้าชัยชนะ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบ